สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้วนะครับ Comtech IT The Man Who Can Fix นะครับ วันนี้เราจะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ไปดูพร้อมๆกันครับผมสำหรับเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวสำคัญเลยที่ทำให้เครื่องเร็วหรือช้าต่างกันมากนะครับ ในสเปคที่เท่าๆกันนะครับฮาร์ดดิสก์ด้านซ้ายก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนแบบเดิมนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกับด้านขวาซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์แบบใหม่ เราเรียกว่า solid state drive นะครับ จะให้ความต่างมากน้อยกันแค่ไหนนะครับ เริ่มด้วยการทดสอบความเร็วนะครับ ด้านซ้ายเป็น SSD นะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์ครับ 500 จิก SSD 512 ความเร็วในการอ่านเขียนของ SSD ก็จะอยู่ที่ประมาณ 380 เมก แล้วก็การเขียนที่ 350 เมกนะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์จะอยู่ที่อ่าน 106 เมก แล้วก็เขียนที่ 900 เมกนะครับ เท่าที่ดูก็จะห่างกันที่ประมาณ 3.5 เท่านะครับ นี้จะเป็นความต่างของในรุ่นSSD SATA แล้วก็ Hard Disk SATA นะครับ ส่วนในรุ่นที่เป็น NVMe แล้วก็เป็น M.2 นะครับ ตัวนั้นจะให้ speed ที่ประมาณ 3,000 เมกต่อวินาที ซึ่งก็ประมาณ 30 เท่าของฮาร์ดดิสก์แบบเดิมนะครับฮาร์ดดิสก์ SATA แบบจานหมุนธรรมดานะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ test โดยใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ โปรแกรมสำหรับ test SSD โดยเฉพาะนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น SSD นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SATA 2 นะครับ จานหมุนธรรมดา ผลของเจ้า SSD จะได้ที่ความเร็วประมาณอ่าน 460-470 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ส่วนเขียนที่ 409 เมกต่อวินาทีนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์500 จิกนะครับ อ่านที่ 80 เมก แล้วก็เขียนที่ 75 เมก ก็จะเห็นได้ว่ามีความต่างถึง 5.9 เท่านะครับ 5 เท่ากว่าๆเกือบ 6 เท่านะครับ อันนี้โปรแกรมอาจจะลำเอียงนิดนึงตรงที่ว่าเป็นโปรแกรมของ SSD โดยเฉพาะนะครับ โปรแกรมตัวแรกจะเป็นของฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุน ก็เลยเห็นความต่าง ตัวหนึ่งต่าง 5 ตัวหนึ่งต่าง 3 นะครับผม ผมจะขอข้ามการใช้โปรแกรม test ไปก่อนนะครับ ไปดูความเร็วจากการใช้งานจริงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการเปิดเครื่องที่เป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อดูว่าเราจะใช้เวลาในการเปิดเครื่องแล้วก็เปิดโปรแกรมเพื่อพร้อมใช้งานนานแค่ไหนนะครับ โดยเริ่มจับเวลาแล้วก็เปิดเครื่องนะครับ ด้านซ้ายเป็นเราอย่าพูดถึงแบรนด์ดีกว่าครับ เราพูดถึงการทำงานของฮาร์ดดิสก์เปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องด้านซ้ายก็ประมาณ 7 ปีแล้วครับ ก็จะเป็น Pentium ตระกูล Pentium B RAM 4 นะครับ ด้านขวาก็จะเป็น Core i7 หรือ Core i7 ที่เราเรียกกันนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดจอแยกของ NVIDIA นะครับ ด้านซ้าย Pentium ด้านขวา Core i7 นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 20 วินาที ด้านขวาจะเข้าเร็วกว่านะครับ ทั้งๆที่เป็นฮาร์ดดิสก์แบบเดียวกัน เพราะว่าสเปคเขาดีกว่าครับ เป็น Core i7 สามารถทำ speed ได้สูง แล้วก็จำนวน core ที่สูงกว่าด้วย แถมด้านขวายังมีแรมติดเครื่องมาถึง8 GB นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำอะไรให้ดีกว่าครับเปิดแล้วก็เอียงคอเล่นก่อนครับตากล้องครับ ปวดคอ ให้ดีเดินเข้าไปชงกาแฟก่อนก็ได้นะครับ กลับมาก็ยังน่าจะไม่พร้อม เอาละตอนนี้เครื่องด้านขวาเรามานะครับ Core i7 RAM 8 ของเรามาแล้ว แล้วก็น่าจะยังไม่พร้อมใช้งานว่า cursor ยังหมุนอยู่ เครื่องที่พร้อมใช้งานจริงๆ คือสังเกตจากการเปิด Task Manager ขึ้นมานะครับ ตัว process ของฮาร์ดดิสก์ต่ำกว่า100นั่นคือเครื่องพร้อมที่จะรับคำสั่งอื่นให้เราทำงานต่อนะครับตัวเทตัวนี้ process ต่ำกว่า100แล้ว ด้านขวาพร้อมใช้งานนะครับ ด้านซ้ายก็คงจะพอๆกันนะครับ อาจจะช้ากว่านิดหน่อยว่าเป็น Pentium ใช้เวลาในการเปิดเครื่องก็ประมาณนาที 15 นาที 20 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโน้ตบุ๊กอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มาออกมากันใหม่ๆเลยก็ launch date นะครับ วันที่ผลิตก็จะ วันปี 2021 ครับ เดือน 6 วันที่ 8 นะครับ ก็เพิ่งไม่นานมานี้เอง มาดูกันครับ เปิดเครื่องกับ ไม่พูดแบรนด์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะ Acer นะครับที่ช้า Acer Lenovo Toshiba Asus Dell หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ ใส่สเปคมาประมาณนี้ก็จะช้าประมาณนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ทดลองเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น Dual Core ของ Athlon นะครับ เปิดตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8,900 ถึง 9,000 ปลายๆนะครับ เครื่องนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับ แรม4 จิก CPU 2 core แล้วก็ฮาร์ดดิสก์จะให้เป็น1เทราไบต์นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ ฮาร์ดดิสก์แบบเดิมนะครับ เริ่มต้นหลังจากเปิดเครื่องเราดูแล้วว่าเครื่องพร้อมทำงานหรือยังโดยการดูที่ process ของฮาร์ดดิสก์นะครับ คลิกขวาเปิด Task Manager เราตอนนี้เรารอ Task Manager แป๊บหนึ่งครับ คลิกที่ปุ่ม Performance หรือเปล่าไกลไปนิดนึง คลิกแล้วครับ แต่เครื่องยังสตาร์ทไม่เสร็จ เราก็เลยยังมองไม่เห็นนะครับ ผ่านไป1นาที process ยัง run ขึ้นมาไม่หมด ช่วงนี้ผู้ใช้อย่าเพิ่งไปเปิดโปรแกรมอะไรนะครับ เดี๋ยวมันจะพาค้างเอา ไม่ก็จอฟ้านะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้หุงข้าวล้างจานก็ไปทำก่อนได้เลยครับ แล้วก็กลับมาใช้งาน รอครับ เน็ตไม่ได้หลุดนะครับ ระหว่างที่รอก็ล้างมือไปก่อนครับ แล้วค่อยไปล้างจานนะ <laughs> มาแล้วครับ ปุ่ม performance ที่เราคลิกดูเมื่อกี้ ผมจะพามาดู process เฉยๆครับWord ก็ตามมาครับ ผ่านไปนาทีครึ่งแล้วครับ ชีวิตต้อง slow life มากพอสมควรนะครับ ถึงจะใช้ สเปคประมาณนี้ได้ ไม่ใช่แบรนด์นี้นะครับ ทุกแบรนด์ทำสเปคนี้ จริงๆฮาร์ดดิสก์ธรรมดามันควรจะหมดไปแล้วนะครับ ทั้งที่ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD Solid State แบบใหม่ ราคาขายก็พอๆกันครับ แต่เขายังไม่ยอมใส่มา ไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอเคครับฮาร์ดดิสก์ access ของฮาร์ดดิสก์ตกลงแล้วนะครับ นั่นคือเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องพังนะครับ คือเขาเลิกโหลดตัว Windows ที่อยู่บนฮาร์ดดิสก์มาเก็บไว้ที่แรมแล้ว คือเขาเปิดช่องทางให้เราสามารถทำอย่างอื่นได้ต่อนะครับ เห็นไหมครับ เปิด YouTube ดิสก็วิ่งขึ้น100อีกแล้ว เพราะเขาโหลดตัวไฟล์โปรแกรมที่อยู่บนฮาร์ดดิสก์นะครับ เปิดครับ โทษทีครับ ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตครับ แค่เปิดดูก่อนครับ ไม่ต้องต่อก็ได้ หลังจากใช้เวลาประมาณ 2 นาทีเพื่อจะพร้อมเปิด YouTube นะครับ ณ ตอนนี้เครื่องน่าจะค้างอีกแล้ว เพราะว่าเราดึงข้อมูลจากฮาร์ดดิสก์มา ฮาร์ดดิสก์ทำงานเต็มที่แล้วครับ เราต้องรอให้บาร์ตรงนี้แล้วก็ไฟ access ของฮาร์ดดิสก์ซึ่งวิ่ง 100% นะตกลงก่อนเราถึงจะสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีนะครับ กว่าเพื่อเครื่องจะพร้อมใช้งาน แล้วก็ ปิด shutdown ครับ จะเปลี่ยนเป็น SSD แบบใหม่นะครับ อันนี้สำหรับ Windows 10 ถึงเราปิดแล้วแต่เครื่องยังไม่ได้ดับจริงนะครับ ตัวเขายังเซฟตัวเองไม่เสร็จ หน้าจอจะดับก่อน ตอนนี้เราจะเพิ่งพับจอนะครับ อาจจะเข้าโหมด sleep เราดูไฟที่เครื่องก่อนครับ สถานะ power ยัง on อยู่นะครับ ต้องรอไฟตัวนี้ดับก่อน นั่นคือเครื่องดับจริงแล้วค่อยเก็บนะครับ เพราะว่าหากเครื่องอยู่ในโหมด sleep แล้วเราเก็บใส่กระเป๋าแล้วเก็บไว้ในรถนะครับ แล้วรถ อยู่กลางแจ้งด้วยความร้อนอาจจะสูงทำให้อายุการใช้งานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราลดลงนะครับโน้ตบุ๊กอาจจะอยู่กับเราไม่ยืนนะครับ แล้วก็ผมจะพาดูความ slow life กันอีกสักเครื่องนะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Acer เหมือนเดิมเขาบอกว่าทุกรุ่นทำเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ใช่พวก Acer แต่ว่า Acer ครองตลาดอยู่หรือเปล่าแถวบ้านผมนะครับ ตัวนี้ CPU จะเป็น Ryzen นะครับ ตัวใหม่สุดเลย แทบได้ว่าใหม่สุดๆนะครับ แต่ยังให้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบธรรมดาอยู่ ที่ 1,000 จิกะไบต์นะครับฮาร์ดดิสก์แบบเดิมนะครับ แบบช้านะครับ เครื่องตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 18,000 หรือ 19,000 นะครับ เอาเงิน 20,000 มาซื้อชีวิต slow life นะครับ ทั้งที่ราคา SSD กับฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ไล่เลี่ยกันมากแล้วนะครับ ก็ยังจะพยายามที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์ ธรรมดาฮาร์ดดิสก์แบบเดิมเข้ามาในเครื่องรุ่นใหม่ รุ่นปัจจุบันที่บอกว่าใหม่สุดๆนะครับ ยังพยายามยัดเยียดความ slow life ให้กับผู้ใช้นะครับ ตากล้องนั่งรอก่อนนะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่แบบที่ผมวางอยู่นะครับ WD ทุกแบรนด์มีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ WD อย่างในเครื่องนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ของ Toshiba นะครับ ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 เมกก็ประมาณนี้นะครับ ความเร็วของ SATA 2 ที่เป็นแบบจานหมุน ตัวนี้เปิดเครื่องมาแล้วนาที 10 วินาทีนะครับ ไลน์น่าจะ run automatically with Windows นะครับ ไลน์น่าจะ run ขึ้นมาเอง ตัวนี้เป็นเครื่องที่ลูกค้ามาอัปเกรดนะครับ บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วขึ้นให้หน่อย โอเคครับ สังเกตครับ ดิส100ครับ แน่นอนเมื่อเขาดึงไฟล์ Windows จากฮาร์ดดิสก์เพื่อมาใช้งานจำลองตัวเองที่แรมนะครับ มันจะมีการโหลดเต็มที่ อันนี้ก็โหลดประมาณ 80 เมกแล้ว ซึ่งตัว Windows 10เนี่ยจะกินทรัพยากรเยอะครับ Windows เปล่าๆนะครับ ที่เปิดขึ้นมาก็กินประมาณ 1.3 จิกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าแรมใครอยู่2จิกหรือ4จิกอยู่ ชั่งใจให้ดีก่อนที่จะติดตั้งนะครับ Windows 10 นะครับ ถ้าให้ดีก็แนะนำใส่เป็น SSD นะครับ ตัวนี้ Disk Process ยังอยู่ที่ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยังค้างอยู่นะครับ อย่าเพิ่งรีบเปิดโปรแกรมใดๆครับ ไม่งั้นจะค้างแล้วก็จอฟ้านะครับ ทางเดียวที่จะดับเขาได้คือกด power แล้วก็shutdown ไปเลยนะครับ ตัวนี้จะทำให้ Windows เสียด้วย ถ้าเราทำแบบนั้นบ่อยๆ ไม่ดีครับ ไม่แนะนำนะครับ ดียังร้อยอยู่ครับไลน์มาแล้วครับ ที่ 2 นาที 15 วินาทีนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นหัวหน้าเรียกให้ส่งงานก็น่าจะโดนเทศไป 3 4 5 ยก 6 ยกแล้วครับ ผมจะ run Word นะครับ พยายามจะเปิด Microsoft Word นะครับ ตอนนี้จะสงสัยว่าเป็น Windows ปลอมหรือเปล่ามันถึงช้าไม่ใช่นะครับ Acer รุ่นใหม่ๆไม่ใช่ Acer รุ่นใหม่ ทุกแบรนด์รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะมี Windows เป็น Windows 10 Single Language นะครับ ติดมาด้วยนะครับ เป็น Windows ตัวที่เบาที่สุดแล้ว แล้วก็ Windows แท้ด้วย Windows โรงงานด้วย ซอฟต์แวร์โรงงานทั้งหมดครับ ตัวนี้ดีจึงวิ่งร้อยนะครับ อย่าเพิ่งรีบใช้งานครับ ถึงคุณรีบคุณก็เปิดไม่ได้ครับ เพราะอะไรนะครับ ในรูปครับ เพราะอะไรผมวางให้ดูแล้วครับ ตัวที่ทำให้เครื่องช้าที่สุด คือฮาร์ดดิสก์ครับ ยังเป็นฮาร์ดดิสก์สเปคเดิมกับ 10 ปีที่แล้วที่ผมเคยใช้โน้ตบุ๊กเครื่องแรกเลยครับ ก็เป็นฮาร์ดดิสก์แบบกันฮาร์ดดิสก์ 2.5 ครับ ไม่ได้ว่าไม่ดีนะครับ แต่ความเร็วเขาเหมาะกับ Windows XP Windows 7 ซะมากกว่า พอมา Windows 10 แล้ว ทั้งที่บริษัทยัด Windows 10 License ติดเครื่องมาด้วย แต่คุณไม่ยอมใส่ SSD ให้ลูกค้าครับ คุณยังยัดฮาร์ดดิสก์แบบเดิมที่ slow life มาให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ผ่านไป 3 นาที 40 วินาทีแล้วนะครับ ดิสยังวิ่งร้อยอยู่ครับ ยังไม่ยอมตก นั่นคือเครื่องยังไม่พร้อมที่จะใช้งานนะครับ อย่าพึ่งนะครับ เดินไปตักน้ำแข็ง เดินไปชงกาแฟ เดินไปซื้อน้ำอัดลม เอามานั่งรอก่อนก็ได้ครับ อย่างผมเอาแผ่นมา ตากล้องแพ็คแผ่นขายเปล่า ผ่านไป2 ปี เออไม่ใช่ครับ ผ่านไป4 นาทีครับ Process ฮาร์ดดิสก์เพิ่มลงเริ่มลงแล้วครับโทษทีขายแผ่นอยู่ครับแป๊บนึง โอเคกลับมาดูพอดีครับ process ฮาร์ดดิสก์ลงแล้วนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ4 นาทีครึ่งนะครับผมจะเปิด Word ครับ ผมจะพิมพ์งาน พิมพ์งานส่งหัวหน้าดีกว่า พิมพ์งานส่งครูดีกว่า4 นาทีครึ่งแล้วครับ ก็น่าจะพอดีกับเวลาเช็คชื่อนะครับเปิดเครื่องแล้วให้ครูเช็คชื่อก่อนก็ได้ถ้านักเรียนสัก200 คน โอเคนี่ถึงพร้อมใช้งานนะครับ พอพร้อมใช้งานก็จะหมุน ดีดร้อยอีกแล้วครับ เรียกโปรแกรมแต่ละอย่างดีดร้อยกับดีดร้อยครับ Support Multitasking Multi Program นะแต่คุณเปิดโปรแกรมเดียวแต่ค้างครับ ไม่ใช้คำว่า Multitask ยัดความ slow life ให้คนไทย ไม่ใช่คนไทยทั้งทั่วโลกนี้เอาบ่นอะไรอีก ทดสอบไม่ได้เข้าอินเทอร์เน็ตไม่เป็นไรครับเข้าเน็ตมันยิ่งจะช้ากว่านี้อีก โอเคครับปิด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  ช่วงที่ปิดแล้วก็จะรออีกพักหนึ่งอย่าเพิ่ง shutdown ตอนนี้นะครับให้ process ตกลงก่อน เดี๋ยวจอฟ้านะครับ ปึ๊บ ปิดได้ยัง เปลี่ยนไม่ได้นะครับเครื่องยัง save ตัวเองไม่เสร็จนะครับ น่าจะเป็นโปรแกรม Word แล้วก็ เบราว์เซอร์เมื่อกี้ที่เราเปิดขึ้นมานะครับ <coughs> นั่งรอจนน้ำลายเหนียวแล้ว ทดสอบเปิด Acrobat มาแก้ไขงานส่ง หัวหน้าเด็กโอเคเปิดได้ครับ เริ่มเลื่อนไหลแล้วช่วงนี้ ปิดเครื่องแล้วนะครับ shutdown อย่าไป shutdown แล้วอัปเดตนะครับหลับอีก5 วันนะครับ โอเคปิดเครื่องที่6 นาทีนะครับ ถ้าสมมติเมื่อกี้เราต่อเน็ตได้แล้วเราส่งเมลก็ใช้ประมาณเวลาประมาณ6 นาทีถ้าไม่รออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับหลังจาก กดปิดเครื่องและ shutdown ลงไปอย่าลืมดูที่ไฟก่อนนะครับ ไฟ Access Hard Disk ยัง save ตัวเองไม่เสร็จยังมีการทำงานอยู่อย่าเพิ่งพับหน้าจอครับ โอเคถ้าดับแบบนี้แล้วคือโอเคแล้วครับสามารถพับและปิดเครื่องถอดปลั๊กได้ครับผม สรุปก็คือเราใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีนะครับในการเปิดเครื่องแล้วก็ส่งเมลนะครับนี่เป็นเหตุผลหลักๆที่ลูกหลานแล้วก็ตัวท่านเองเลิกใช้โน้ตบุ๊ก แล้วก็หันไปใช้มือถือมากกว่าซึ่งมือถือก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองในการทำงานได้มากกับเท่ากับโน้ตบุ๊กนะครับตัวเครื่องตัวนี้ก็ MFG Date ครับผลิตปี 2019 เอาละครับผ่านมากว่า 15 นาทีแล้วครับยังไม่เห็นเลยครับว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่มันเร็วยังไงมาดูกันครับ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยควรทำโดยช่างนะครับเพราะว่าเกิดไขควงหรือเราใส่ผิดแจ็คผิดขั้วสายแพรขาดอันนั้นจะเรื่องยาวนะครับ โดยขนาดของเจ้าฮาร์ดดิสก์แบบเดิมและแบบใหม่เนี่ยจะมีขนาดเท่ากันนะครับคือเขาเรียกว่าขนาด 2.5 นิ้วนะครับแล้วก็รูน็อตด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันหมดเลย และเมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับเรามาดูความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับทดสอบที่2เครื่องแรกก่อนที่ผมเปลี่ยนเป็น SSD แล้วนะครับ เริ่มจับเวลาครับ เปิดเครื่องด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ด้านซ้ายจะเป็น 2 core แรม 4 ด้านขวาจะเป็น 4 core แรม 8 นะครับผม ตัวนี้อัปเกรดเป็น SSD แล้วซึ่งสามารถอ่านเขียนได้เร็วกว่า 3.5 ถึง 6 เท่านะครับ ในโหมดของ SATA ธรรมดา ถ้าเป็น NVMe จะได้ถึง 10 ถึง 30 เท่านะครับ อันนี้ยังไม่มีเครื่องให้ลองให้ดู ด้านซ้ายมาแล้วครับ เปิดทดสอบดู สามารถรันได้เลยทันที เปิด Word เปิด Word แล้วก็เข้า Google Chrome นะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ สามารถเข้าได้ภายใน 30 วินาทีนะครับ พร้อมที่จะส่งงานแล้วก็พิมพ์งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ จะไม่มีการหมุนแล้วก็ค้าง delay ที่ 100%ของฮาร์ดดิสก์นะครับ ไม่ได้ทำให้เครื่องค้างแต่อย่างใด สามารถเปิดซ้อนกันหลายโปรแกรมตราบเท่าที่แรมเรายังมีนะครับ แรม 4 ก็อาจจะเปิดได้น้อยโปรแกรมหน่อย แรม 8 ก็เปิดได้โปรแกรมมากกว่าหน่อย แล้วก็ทดสอบด้วยการ shutdown ต่อครับ เราสามารถเปิดเครื่องแล้วก็ส่งเมล เปิดโปรแกรมได้ ปิดเครื่องได้ภายใน 1 นาทีครับ ถ้างานคุณอยู่หน้าจอครับ ถ้าอยู่ลึกกว่านั้นมันก็น่าจะนานกว่านั้นหน่อย แล้วก็มาดูอีกตัวนะครับ ที่เป็น CPU Ryzen นะครับ CPU ใหม่ๆเลยจำนวน core จำนวนแกนเยอะด้วยนะครับ ที่ตอนแรกเราเปิดใช้เวลา 5-6 นาทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows แท้นะครับ Windows 10 Single Language นะครับ ใช้เวลา 12 วินาทีในการเปิดเครื่องจากครั้งแรกใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะครับ เปิดมาปุ๊บ เจ้าดิสจะไม่ run ร้อยครับ คือเขาโหลดตัว Windows เสร็จแล้วพร้อมให้คุณทำงาน เปิด Word เปิดเว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์งาน ค้นหาข้อมูล เปิด YouTube ฟังเพลง แล้วก็แปลงไฟล์ได้ทันทีนะครับ คือเปิดเครื่องมาแล้วพร้อมทำงานเลยครับ ชีวิตไม่ต้อง slow life ขนาดนั้นไหนทดสอบเข้าวิกิพีเดียครับ เข้าไปปุ๊บ ค้นข้อมูลเข้า YouTube หน้าแรกไปเข้า Play Store ทำไมล่ะครับYouTube หน้าแรกครับ เปิดปุ๊บ โอเค เปิดเพลงคอ เข้าวิกิพีเดียค้นงานก๊อปงานทำโครงงาน ส่งงานครูเรียบร้อย แล้วก็ shutdown ปิดเครื่องครับ สังเกตไฟเด็ดนะครับ ดับจริงๆ คืออันนี้คือดับแล้วครับ ใช้เวลาโดยรวมประมาณ 1 นาทีนะครับในการเปิดเครื่อง เช็คงานทำงานส่งเมลส่งเอกสารนะครับ เครื่องพร้อมทำงานเลยใน 1 นาที ไม่ว่าสเปคไหนๆสเปคเก่าแค่ไหนก็สามารถทำได้นะครับ จะให้ดีก็ควรทำโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปการทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ มีปัญหาใดๆ ติดต่อสงสัยแชทเข้ามาทั้งข้อความหรือเพจ Comtech IT ลำทะเมนชัยนะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อนะครับ add ไลน์ 0844783345 ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปยาวๆคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ